เปิดประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ เมื่อวานดัชนีก็ทิ้งตัวลงมาอย่างแรงนะคะ ถึงแม้ว่าจะดีดตัวกลับในช่วงท้ายนะคะ แต่ก็ขึ้นมาได้เพียงเล็กน้อย ในขณะที่ถ้าดูจากเครื่องมือเนี่ยกลับปรับค่าลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เราก็ยังให้น้ำหนักทางลงนะคะ ตามกรอบ downtrend นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุด ในขณะที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยก็กลายมาเป็น แนวรับย่อยแทนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ถึงจะลงมาแล้วก็ควรจะรอดูสัญญาณซื้อที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อลงมาถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ ในขณะที่ในส่วนของแนวต้านเนี่ยก็ปรับลดลงมาเช่นเดียวกันนะคะ เป็น หนึ่ง สาม หนึ่งสามสามห้า กับ หนึ่งสามสี่ห้า จุด ตัวหุ้นนะคะ เราก็แนะนำเป็น short sell สองตัวก็คือ บี แลนด์ กับ พี ที ที จี ซี นะคะ เพราะถึงแม้ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปได้ แต่ว่าถ้าหากว่าขึ้นไปไม่ถึงระยะปลอดภัยเนี่ยก็ยังน่าจะ short อยู่ดีนะคะ โดยที่ตัว บี แลนด์ เนี่ยจากการที่เมื่อวานหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย วันที่ หนึ่งบาทหกสิบ ลงมาเนี่ยนะคะ ด้วยแรงขายที่หนาแน่น เพราะฉะนั้นถ้าหากวันนี้เนี่ยยังไม่สามารถดีดกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพัน เอ่อหนึ่งบาทหกสิบสตางค์ได้ก็แนะนำเป็น short sell แล้วก็ลงมารับกลับหรือว่าซื้อคืนที่ หนึ่งจุดห้าสี่ กับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะคะ แนวจุด cut loss อยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบสอง สตางค์ ถัดมาเป็น พี ที ที จี ซี นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อวานถึงจะฟื้นกลับขึ้นมาในช่วงท้ายนะคะ แต่ว่าเครื่องมือระยะสั้นนะคะ ก็ส่งสัญญาณขายออกมาแล้ว โดยเฉพาะตัวของ Modified Stochastic เนี่ยที่นอกจากจะให้สัญญาณขายแล้วเนี่ยยังจะวกตัวกลับลงมาจากเขต Overbought ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการดีดตัวขึ้นในวันนี้แต่ยังไม่สามารถทำ high ที่สูงกว่า แปดสิบบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ได้นะคะ ก็น่าจะทำให้เกิดแรงขายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จุดซื้อคืนก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ กับถึง เจ็ดสิบเจ็ด ถึง เจ็ดสิบหกบาทห้าสิบ นะคะ แล้วก็ cut loss อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด บาท ตัวสุดท้ายเป็น เอ็น วาย ที นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเก็งกำไรปกตินะคะ เพราะว่ามีการพักตัวในรูปแบบ pennant อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็น่าจะถือว่าเป็นการสร้างฐานเพื่อเตรียมสำหรับที่จะให้มีแรงดีดขึ้นต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าระยะสั้นเนี่ยสามารถทรงตัวอยู่บริเวณนี้หรือไม่หลุด อี เอ็ม เอ สิบ วันประมาณ สิบหกบาทสี่สิบ ลงมานะคะ ซึ่งเราให้เป็นจุด cut loss เนี่ยก็น่าจะทยอยซื้อเพื่อรอการดีดตัวได้นะคะ โดยที่มีแนวรับ สิบหกจุดเจ็ด ถึง สิบหกจุดห้า แล้วก็แนวต้านประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด ถึง สิบแปด บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ